สวัสดียามเย็นๆครับผมวันนี้วันที่เจ็ด เมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาหรือว่า ห้าโมงเย็นนะครับ แปลงมันข้างๆที่อยู่กับสวนผมนะครับอันนี้คือสวนที่ผมได้ทำเกษตรผสมผสานลงไปนะครับแปลงข้างๆน้าท่านก็จะปลูกมันนะครับ จากวันนั้นถึงวันนี้ก็น่าจะประมาณสัก หกเจ็ด เดือนนะครับน้าท่านก็ได้มาถอนมันแล้วแหละนะครับ นี่ครับตามที่เห็นการถอนทุกวันนี้เขาจะไม่ได้ใช้ไอ้เหล็กดึงนะครับแต่ว่าเป็นการ เป็นรถไถเลยครับ ไถออกหลังจากนั้นหัวมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ เดี๋ยว เราไปดูครับอย่างเช่นรถไถนะก็จะมีผาน เขาเรียกว่าผานอะไรไม่แน่ใจผาน หัวหมูอะไรประมาณนั้นแหละนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะครับนี่ครับ รถก็จะเข้าเข้ามาในร่องพอดีนะครับแล้วก็จะไถออกไปอย่างนี้ นี่ครับ ไถมาเลยครับ มันก็จะไหลขึ้นมาแบบนี้ครับ นี่เวลา เวลาที่คนจะเก็บมันก็เดินเก็บเลยครับแบบนี้ครับไล่ไปเรื่อยๆเป็นแบบนี้ครับ ก็ หัวมันอาจจะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับตามที่เห็นจริงๆควรที่จะ เอาไว้นานกว่านี้นะครับ แต่น้าท่านก็บอกว่า ถ้าไว้นานกว่านี้ กลัวมันจะเน่านะครับ ก็เลยต้องถอนก่อน นี่แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือลานมันเขาจะปิดด้วยนะครับก็เลยต้องต้องรีบถอน ช่วงช่วงโควิดเนี่ยโรงงานเขาปิดพอโรงงานปิดปุ๊บ มันก็ไม่มีที่ขายประมาณนั้นแหละครับ นี่ครับปีหนึ่งน่าจะปีหนึ่งขายได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ
ปีที่แล้วได้สองหมื่น
ปีที่แล้วได้สองหมื่นอืมปีนี้คาดว่าน่าจะถึงเท่าเดิมไหมครับ
ไม่ถึง
ปีที่แล้วมันโลเท่าไหร่ครับ
โลบาทเก้าสิบ
บาทเก้าสิบ แต่วันนี้มันบาทหกสิบเนาะ
นั่นแหละ
<laughs>
หัวหัวมันเล็กด้วย
อืมพื้นที่ประมาณกี่ไร่ครับนาเชยตรงนี้นี่
สองไร่กว่า
สองไร่กว่า มันมันก็แล้วแต่ปีเนาะ
ครับ
อืมลงทุนเบ็ดเสร็จได้กำไรต่อปีประมาณเท่าไหร่ครับนี่ <laughs> หัวเราะหัวเราะอีก
พูดในเรื่องกำไรก็คือมันว่า
<laughs> พูดเลย
กว่าจะได้ทุนคืนนะ
ขอให้ได้ทุนคืน
ครับ
โอ้ย นี่ครับ
มันเหลือก็เหลือเรา สามพันสี่พันนะ
อืมคือเบ็ดเสร็จใช่ไหมครับทั้งหมดเลย
ครับ
อืมอันนี้คือ
ถ้ามันแพงมันก็ อยู่ได้
ใช่ครับคือถ้าถ้ามันเป็นประมาณสักสองบาทพออยู่ได้เนาะ
ครับ
แต่พอมันเป็นบาท ปีที่แล้วขนาดบาทเก้าสิบยัง <laughs> ได้เท่าไหร่ได้สามสี่พันบ่ถ้าถ้าเกิดว่าคิดเป็นตัวเงินเพราะว่าก่อนที่เราจะลงเราต้องไถก่อนเนาะ
ครับ
หนึ่งคือไถก่อนถัดจากนั้นก็จ้างคนตัดจ้างคนปลูกอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
อ่าประมาณนั้นมันก็เลยหลายอย่างและที่สำคัญเนี่ยเวลาจะถอนอย่างเช่นวันเนี้ยจ้างจ้างคนตัดไหมครับหรือไงครับ
ครับจ้าง
จ้างอีกจ้างอีก
ทำคนเดียวไม่ไหวแล้ว
ทำคนเดียวไม่ไหวอย่างเช่นเมื่อเช้าก็จะเดินมาดูนะน้าก็จะจ้างคนมาตัดมัน เพื่อที่จะเอาต้นมันมาปลูกอีกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญรถที่วิ่งเมื่อกี้ก็ต้องจ้างเขาอีก
ครับจ้าง
<laughs> เขาคงจะไม่มาให้ฟรีเนาะ
ครับ
เนี่ยครับก็ประมาณนี้นะครับเบ็ดเสร็จต่อปีนะเชยอันนี้ถามก็จากปากเลยเต็มที่ก็ เนี่ยมันคิดโดยเฉลี่ยต่อไร่นี้ประมาณเท่าไหร่ถึงถึงไร่ละสามพันไหมครับต่อปีต่อครั้งที่เราปลูกเนี่ย
ลงทุน
ครับผมคือหมายถึงกำไรที่ได้ครับแบบแบบเบ็ดเสร็จคิดหักเบ็ดเสร็จเลย
อ๋อ มันก็คงเหลือแค่นั้นแหละ
เหลือประมาณสองสามพัน
ครับ
ต่อต่อครั้งที่ปลูกเนาะ
ครับ
อ่าซึ่งปีหนึ่งก็ มันมันอายุเก็บเกี่ยวประมาณกี่เดือนครับนี่
นี่ผมทำนี่ปีหนึ่งได้สองครั้ง
ปีหนึ่งได้ประมาณสองครั้ง
ครับ
อันนี้ประมาณหกเจ็ดเดือนไหมครับเนาะประมาณนั้นเนาะ
ครับ นั่น
เออประมาณเนี้ย ถ้าอย่างนั้นก็ถ้าเกิดว่าคิดเป็นตัวเงินนะครับหนึ่งไร่ถ้าเกิดว่าคิดเป็นปีก็อยู่ที่ประมาณสักสี่ห้าพันต่อไร่ ประมาณนั้น นะครับ มันมันก็เป็นอะไรที่แบบหนึ่งขึ้นอยู่กับฟ้าฝนด้วยนะครับบางครั้งถ้าฟ้าฝนไม่เป็นใจถ้าแรงขึ้นมาก็แย่หน่อยหรือบางครั้งถ้าฝนมาเยอะๆก็เน่าอีกนั่นแหละนะครับปัญหาแล้วก็ขึ้นอยู่กับกลไกทางการตลาดด้วยถ้าปีไหนราคาดีโอเคไร่สองไร่สองบาทสี่สิบสองบาทห้าสิบอันนั้นพออยู่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นบาทห้าสิบบาทหกสิบแถมโรงงานจะปิด นั่นแหละครับคือปัญหาของชาวเกษตรกร นะครับลงทุนมันก็หลายอย่างทั้งปุ๋ยทั้งยาอะไรต่างๆเนาะนะเชเนาะ
ครับ
ยาฆ่ายงฆ่าหญ้าเนี่ยต้องยอมรับว่าต้องใช้เนาะ
ครับ
ถ้าใช้จะมาดายหญ้าเหมือนเดิมมันมันก็ไม่ได้อีก <laughs> มันก็ต้องใช้อีก นะครับก็ประมาณนี้นี่ครับก็เลยมาสัมภาษณ์กันแล้วก็มาดูวิธีการ ถอนมันนะครับว่า ถอนมันแล้วเนี่ยครับวิธีการทุกวันนี้เป็นยังไงแต่ก่อนก็จะใช้เหล็กครับเหล็กเสียบปุ๊บแล้วก็จะยกขึ้นนะครับแต่ทุกวันนี้เนี่ยครับรถแบบนี้เลยนะครับซึ่งเขาก็จะคิดประมาณไร่ละสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยโดยประมาณนะครับอันนั้นคือต้นทุนทั้งหมดที่เกิดจาก การทำสวนมัน นะครับผมมันก็แล้วแต่ว่าเราจะพร้อมในรูปแบบไหนอย่างไรถ้าราคาดีก็ก็ได้ดีไปแต่สำคัญที่สุดก็คือ กว่าที่จะได้ถอนมันเราก็ต้องกินอยู่ต้องใช้ครับมันก็ต้องมีอะไรหลายๆอย่างโอเควันนี้ขอบคุณข้อมูลนะเชยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ